กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Wonderbox นะครับเกมนี้ก็คือจะเป็นเกมแนวตะลุยไปตาม dungeon นะครับก็ dungeon มันจะไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆอะไรแบบนี้ครับซึ่งจุดเด่นของมันเลยก็คือกราฟิกที่ดูน่ารักนะครับดูน่ารักมากนะครับแล้วก็สามารถหมุนมุมกล้องได้นะครับเห็นไหม ภาพดูดีเลยทีเดียวเชียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเกมนี้คือเราสามารถตกแต่งบ้านได้หรือว่าการสร้าง dungeon ก็ทำได้นะครับอันนี้คือเป็น dungeon ที่ผมสุ่มมาเจอนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามันจะต้องเล่นอย่างไรแล้วก็แก้ไขปริศนายังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยก็แล้วกันเนาะ ด่านนี้ผมเพิ่งมาเล่นเป็นครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่รู้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสำรวจกันครับว่าด่านนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ มีกลไกตรงนี้นะลองเปิดดูสิ อ๋อได้ระเบิดมาครับ ลองใช้ดูหน่อยทำอะไรได้เอ่ย อุ้ยเอาโดนตัวเองด้วย <laughs> เสียเลือดด้วยนะครับผม มันมีไอ้นี่อยู่ เป็นดินนะเดี๋ยวลองดูดิ เอาไว้ระเบิดดินนั่นเองนะครับเราจะได้ไปต่อได้นะครับ วางไว้ โอเคได้หัวใจมาด้วยครับมีทางไปต่อแล้วเห็นไหมอุ้ย มีหลายชั้นเลยอะซูมเข้าซูมออกได้นะครับได้หมดหมุนมุมกล้องก็ได้นะครับ นี่เนี่ยเจอดินวางไว้ โอเค เข้าไปได้ไหมมีดินอยู่ตรงนี้ด้วยนะวางไว้ โอเคเจอทางไปต่อแล้วนะครับไป ออกมาด้านนอกแล้วนะครับเอ๊ะอันนี้มันแมปแรกที่เรามาเลยหรือเปล่าเอ่ยไม่รู้เหมือนกันครับลองดูเฮ้ยเจอศัตรู แต่ว่าเรายังไม่มีดาบบางด่านจะมีดาบให้เก็บด้วยนะครับแต่ว่าด่านนี้ไม่มีก็ต้องอย่างเงี้ยครับ วางไว้ เอาดิโอ้โดน ได้ตังค์ด้วยนะครับ ซูมออกหน่อยซูมใกล้ไปมองไม่ค่อยเห็น โอเควางระเบิดต่อ โอเค ดนตรีก็ใช้ได้ครับไพเราะดีนะฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเพียบเลย รู้สึกจะมีทางไปต่อตรงนี้ครับ กลไกด่านนี้คล้ายๆเล่น Bomberman ไงไม่รู้นะ <laughs> แต่เป็น Bomberman แบบ3มิติ วางไม่ได้แฮะน่าจะฝั่งนี้ป่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคน่าจะจบด่านได้แล้วครับเวลาที่เราเล่นจะจบด่านได้ยังไงคือต้องเก็บของเจ้าสิ่งนี้นี่แหละครับนี่ จบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบรรยากาศการตะลุย dungeon นะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าเกมเนี้ยเราสามารถที่จะตกแต่งบ้านแล้วก็ dungeon ได้นะครับทำได้อย่างไรนะครับอันนี้คือบ้านของเรานะเป็นหน้า home นะครับท่านผู้ชมดูด้านล่างจะเจอคำว่า edit เนี่ยครับเราก็สามารถกด edit แล้วก็ตกแต่งหน้า home ของเราได้เลยเห็นไหมครับดูด้านขวามันก็จะมี object ต่างๆทั้งพื้นดินทั้งแบบNPC หรือว่าศัตรูทั้งอาวุธอะไรแบบนี้ครับที่ให้เราสามารถเก็บได้ตามฉากนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าพวก decoration อื่นๆใช่ไหมครับมันมีค่อนข้างเยอะครับแล้วของพวกนี้จะปลดล็อกจากการที่เราเนี่ยไปทำภารกิจหรือว่าไปลง dungeon อื่นๆนะครับมันก็จะได้รับตัวของไอเทมมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลองวางแบบไอเทมสักหน่อยละกันเอาวางดาบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเผื่อใครแบบสุ่มมาเจอบ้านผมอะไรเงี้ยนะเก็บดาบหน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็วางแบบศัตรูไว้สักตัวนึงอ่ะไว้ตรงนี้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็กดถูกได้เลยนะครับเป็นการ save นะครับนี่นะ นี่ได้ดาบแล้วครับเก็บดาบมาสู้กับมอนด้วยนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือจะเป็นตัวของหน้า home ของเรานะครับแล้วก็ท่านผู้ชมกดด้านซ้ายบนนะครับมันก็จะเปิดเมนูต่างๆขึ้นมานะครับถ้าเกิดอยากจะไปลุย dungeon อื่นก็แค่เข้าประตูมันก็จะสุ่มเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหา dungeon เองก็คือกดที่ Discover ได้นะครับมันก็จะเปิดอีกเมนูหนึ่งขึ้นมาแล้วมันก็จะมี dungeon ให้เราเลือกเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น dungeon Official ที่ตัวเกมเขาสร้างมาให้เป็น Adventure ตามเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยแต่จริงๆเกมนี้ก็ไม่มีเนื้อเรื่องนะมันก็ตะลุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นตัวของunofficial นะครับหรือว่าเป็น dungeon ที่ผู้เล่นอื่นนะครับเขาเป็นคนสร้างเห็นไหมครับก็มันจะมีการแบ่งหมวดให้เรียบร้อยเลยแบบเน้นผจญภัยเน้นท้าทายอะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้กระทั่งเราสามารถที่จะดูด้านขวาสุดได้นะครับใครที่เพิ่งอัปโหลดด่านล่าสุดอะไรเงี้ยเข้าไปดูได้เห็นไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเนี่ยลองหา dungeon เล่นดูสักด่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับเอาด่านนี้ละกันอ่ะลองดูครับของใครก็ไม่รู้ครับโอ้ยากด้วยเหรอเขาบอกว่ามันยากครับอ่ะลองดูซิลองดูซิ โอเค ท่าทางจะยากจริงอ่ะเพราะว่ามันมี monster แต่ว่ามันไม่มีตัวของอาวุธมาให้เราครับเราต้องไปเก็บอาวุธก่อนครับ มันวิ่งไปวิ่งมามันไม่ใส่เราใช่ไหมมันไม่ใส่เรานะโอเค เอาล่ะเก็บอาวุธครับมาดิมาดิ โอเคศัตรูเยอะนี่เองครับมันเลยยาก ลองสู้ไก่ตัวนี้ได้ปะ อุ้ยไม่ได้เหรอฟันไม่โดน อ๋อโดนละโดนละอุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว <laughs> โอ้ยฟันหญ้าแล้วได้หัวใจคุ้นๆไหมครับบางคนอาจจะแซวเรื่องการกราฟิกอะเนาะก็ เห็นแบบนี้ก็แรงบันดาลใจมาจากเซลดานั่นแหละมั้ง เพราะว่ากราฟิกก็สไตล์นี้เราเห็นในเซลดาเป็นเกมแรกๆอะนะ โอเค ฟันหญ้าไปฟันหญ้า มา อุ้ยโอ้โหโดนเต็มหน้าเลยนี่แน่ หมดยังเหลืออีกนะ ขอฟันหญ้าเอา HP ก่อน เอ้ยโอ้โหโดนอีกหนึ่งที มี NPC อยู่ตรงนั้นด้วยครับเก็บไว้นี่ก่อนหัวใจก่อนคุยก่อนนะ โอเคเขาบอกว่าให้เอาเหรียญ5เหรียญนะครับไปแลกกับกุญแจนะครับ แล้วมันโยนลงในลาวาทำไมเนี่ยแล้วผม <laughs> จะไปยังไงเนี่ยมันโยนลงลาวาเฉยเลยอ่ะอ๋อโอเคสามารถเก็บได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในลาวานะโอเคไข่ ต้องใช้กี่อันนะอันเดียวเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วครับผมผ่านและด่านแรกของเขานะครับ <laughs> โอ้โห เรียกได้ว่าทำไว้ได้ค่อนข้างครีเอทีฟเลยครับคนนี้เอ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย ได้ดาบอีกหนึ่งเล่มครับ โอ้รู้สึกว่าดาบเล่มใหม่จะดีกว่านะครับเดี๋ยวลองซูมดูหน่อยครับไปต่อได้ป่าวะ โอเค ผมมองหาทางไปต่ออย่างยากเลยอุ้ยศัตรูมา โอ้ยเวรกรรมจริงๆมันลงมาหวดผมข้างล่างเลยสงสัยผมต้องฟันหญ้าหาเลือดอีกแล้วเนี่ย นี่ไงฟันหญ้าหาเลือดแบบเซลดาจ้าเอ้ยข้างล่างอะไรอ่ะมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ มีศัตรูด้วยนะครับ ดีนะเกมนี้มันหันมุมกล้องได้นะหันมุมกล้องไม่ได้นี่บอกเลยว่าลำบากครับ เอ้ยกดผิดลงไปข้างล่าง อีกแล้วโดนหนอนชนเลย ไป น่าจะไปได้เลยนะไม่น่าจะต้องแก้กลไกอะไรแล้วนะ โอเค เรียกได้ว่าค่อนข้างครีเอทีฟครับคำถามคือมีกี่ด่านดูบนหัวได้เลยครับอ้าวเวรกรรมตายเลยโห ทำไมออกแบบด่านได้เกรียนขนาดนี้เริ่มมาปุ๊บมันยิงใส่เลยอ่ะ เข้าใจแล้วครับว่าทำไมยาก <laughs> คำถามคือแล้วด่านนี้มีกี่ฉากมี5ฉากครับเราสามารถดูด้านบนได้มันจะมีรูๆอยู่ด้านบนต้องมองดีๆนะเพราะว่ามันค่อนข้างจางนะครับผมโอ้โหออกแบบด่านอย่างนี้โคตรเกรียนเลยเข้ามาโดนยิงตายเลยนะแหม ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศการลง dungeon ของผู้เล่นอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นๆที่น่าสนใจในเกมนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับทีนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันมี multiplayer ด้วยใช่ครับเราสามารถที่จะเล่นเกมนี้ได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยเล่นได้นะครับและถ้าเกิดอยากจะไปเล่นกับเพื่อนก็สามารถที่จะหาได้ครับตรงนี้เลยครับจะไปหาแบบ random ทั่วไปก็ได้นะครับพอดีเราอาจจะมาเล่นคนเดียวไงไม่มีเพื่อนตัวจริงมาเล่นก็ random ไปเดี๋ยวเราจะ create ตัวปาร์ตี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนที่รู้จักจริงๆเข้ามาจอยก็ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็น create ใช่ไหมครับด้านซ้ายล่าง create ก็คือการสร้างโลกนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าผมได้สร้างไว้ก่อนอันนี้แล้วนะครับอันหนึ่งเนาะถ้าเกิดอยากจะสร้างใหม่ก็แค่กดด้านซ้ายแค่นี้เองนะครับและการสร้างเนี่ยมันก็ไม่ได้เริ่มจากศูนย์ซะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถกด randomize ได้นะครับด้านล่างกลางหน้าจอเลยมันก็จะทำการสุ่มให้ครับแล้วเราค่อยไปตกแต่งเพิ่มเติมทีหลังก็ได้ ก็คือดีนะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีหัวทางด้านศิลปะหรือการออกแบบมากนักอย่างผมเนี่ย ผมจะเก่งคณิตศาสตร์มากกว่าการออกแบบไง เพราะนั้นการที่แบบว่าเราจะเริ่มจากศูนย์อ่ะอาจจะลำบากกับคนประเภทเดียวกับผมได้ เขาก็เลยมีตัว random มาให้ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็คือแบบมีจัดมาให้ในระดับหนึ่งแล้วเราค่อยทำการสร้าง dungeon ต่อทีหลังจะวางศัตรูตรงไหนจะวางของตรงไหนอะไรเพิ่มเติมเห็นไหมครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมแนว action adventure ตะลุย dungeon ของผู้เล่นอื่นเป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบก็จัดไปครับสร้างโลกแล้วก็แชร์ให้คนอื่นเล่นได้นะครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ครับด้านขวาบนครับก็จะมีเป็นรูปของตัวละครอยู่ ก็คือให้ตกแต่งนั่นเองครับ การตกแต่งเนี่ยมันจะมีมากขึ้นตามเลเวลครับ ก็คือถ้าเกิดเลเวลเราสูงขึ้นก็จะมีของให้ตกแต่งมากขึ้นนั่นแหละ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ครับ เปลี่ยนได้ตลอดเวลาฟรีนะครับผม ส่วนเรื่องของ option เนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดเมนูขึ้นมาก่อนนะครับพอเมนูขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ให้ดูด้านขวา มันจะมี option โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมดูด้านขวาเห็นไหมครับเนี่ยแหละครับก็คือกดได้ครับ แล้วมันมีอะไรบ้างก็จะเห็นว่ามีการปรับภาษาแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ เห็นไหมไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ตัวของ performance นะครับ ใครอยากประหยัดพลังงานก็ติ๊กที่ battery saver ได้นะครับ ส่วนของ Input ก็คือการเล่นครับ แน่นอนเนื่องจากเป็นเกมจากใน Apple Arcade เนี่ย เราสามารถใช้ตัว controller ได้อยู่แล้ว ส่วนคีย์บอร์ดกับเมาส์เนี่ย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะไปรองรับในพวกของเครื่อง Mac อะไรแบบนั้นมากกว่านะครับ เพราะว่าเกมจากใน Apple Arcade เนี่ยมันไม่ได้ลงแค่ในมือถือไง มันก็ลงใน Ecosystem ของเขาอะทั้ง Mac ทั้งแบบ Apple TV อะไรเงี้ยก็ลงหมดนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรละที่สำคัญสำคัญก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแนวนี้ก็ลองเล่นดูกันแล้วกันครับ กราฟิกดูดีมากจริงๆนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับคนที่มี Apple Arcade เท่านั้นครับ